คลิปนี้ถ่ายเกือบ2ชั่วโมงดังนั้น กดไลค์ให้ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วในวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เนาะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำระบบ tycoon กันนะครับโอเคก็ก่อนที่จะไปดูชมกันเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดติดตามด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตัวระบบ tycoon เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าผมว่าระบบนี้เนี่ยสามารถเล่นได้แค่แบบ single play เท่านั้นนะผมหรือถ้าเกิดว่าใครอยากทำแบบ multiplay เนี่ยก็ต้องทำเยอะๆผมอะไรประมาณนั้นเลยเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกผมว่าเราเข้ามาที่ใช้ผมจากนั้นเนี่ยเราก็การทำการเสก command block ขึ้นมาเนาะในตรงนี้ผมเราครับผมว่า slash give sp แล้วก็ตามด้วย command ขีด block นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะเราเข้ามาที่ใช้เหมือนเดิมจากนั้นเนี่ยก็ give sp แล้วก็ตามด้วย structure block ครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นการไว้โหลดในส่วนของตัวพื้นที่ tycoon ของเรานั่นเองแล้วก็มาทำให้น้ำมันไม่หยุดไหลก่อนนะผมโดยแบบก่อนที่เราจะเริ่มนั่นเองอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะเอาถังใส่ไว้ในนี้ แล้วก็มีปุ่มกดไว้เวลาคนต้องการเริ่มปุ๊บก็ให้เขากดปุ่มอะไรประมาณนั้นเลย แบบนี้น้ำก็จะไหลนะครับผมแล้วบล็อกตัวนี้ก็ต้องหายไปด้วยเนาะโอเค เราจะต้องมีการตรวจสอบบล็อกครับผมอยู่ด้านล่างมันนะครับผมแล้วก็ขุดไปเลยผม1 2แบบนี้เนาะนี่แบบประมาณบล็อกแบบนี้นะแล้วก็ทำการใช้เป็น2ตัว test for block ps ด้วยครับผมเพื่อความง่ายนั่นเองแล้วก็โอเคแล้วก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็ปรับเป็น repeater always active delay สัก3นะโอเคก็จะลักษณะประมาณนี้ผมจากนั้นเนี่ยเราก็ขุดมานิดนึงแล้วก็จะวางต้นท็อตแบบนี้ผมให้ไฟมันดับแล้วก็วางประมาณบล็อกแบบนี้ผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นการลบบล็อกตัวนี้ออกครับผมเราก็มาใช้คำสั่ง full ตรงนี้เลยเนาะแบบนี้โอเคทีนี้เราจะลองทดสอบกันปุ๊บโอเคมันก็จะหายไปแล้วผมประมาณนี้เลยเนาะโอเคทุกอย่างจะต้องพึ่งไฟตรงนี้ผมตรงนี้เนี่ยยังสามารถพึ่งได้อยู่เราก็จะวางซ้อนมาแบบนี้ผมพอเนาะเมื่อกดเนี่ยมันจะไฟมันจะติดถาวรผมตอนนั้นตรงนี้จะปรับเป็น repeater ผม delay ประมาณ15แล้วกันเนาะตรงนี้เนี่ยว่าเราผมจะต้องวาง structure block มาด้วยผมเราก็จะทำทั้งหมด5 item ด้วยกันเนาะเพราะว่าเรามีทั้งหมด5 level นะผมหลักๆก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคเราก็ผมก็จะตั้งค่าตรงนี้ผมให้เป็นในส่วนของตัว1คูณ1ทั้งหมดครับผมเพื่อที่เราผมจะได้โหลด item นั่นเองโอเคก็เวลาโหลดเนี่ยมันโหลดในน้ำใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนี่เราจะโหลดในน้ำแบบเต็มดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำเราก็ต้องโหลดในน้ำแบบเต็มด้วยนะครับผมเราก็จะวาง structure wall แบบนี้ก็อย่าลืมที่จะเสกขึ้นมาด้วยผมอันนี้ผมลืมบอกเนาะแล้วก็นำน้ำมาครับผมก็จะวางไปเลยเนาะปึ๊บลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็จะโยน item ที่เราต้องการให้โหลดไว้เนาะซึ่งเลเวลแรกผมต้องการโหลดในส่วนของตัวถ่านแล้วกันเนาะแบบนี้ใส่ลงไปแล้วก็ทำการตั้งชื่อ item ครับผม แบบนี้นะครับผมแล้วแต่ว่าใครจะตั้งยังไงเนาะแล้วก็เซฟไปครับผมแค่นี้ครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็นำในส่วนไอเทมที่เราโหลดเนี่ยมาวางที่ตรงนี้ แล้วก็เวลาเราวางพิกัดแน่นอนว่าพิกัดถ้าเกิดว่าให้เรามาวางแบบ เขาเรียกว่าอะไรให้เรามาวางเองทั้งหมดมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะดังนั้นเราจะมาสอนคำนวณพิกัดกัน ตรงนี้คือจุดศูนย์กลาง command เราก็นับไปเลย ถ้าเราขยับซ้าย1บล็อกพิกัดไหนเพิ่มเราก็นับไปเลยครับผมโอเคขออนุญาตพิมพ์ในนี้แล้วกันแล้วพิมพ์มาเลยว่า structure load ในส่วนของตัวแล้วก็ตามที่พิกัดครับผมx เนี่ยมันเคลื่อนที่ไป2มันเป็นบวกแล้วก็ขีด2แบบนี้ครับผม แล้วไงต่อแล้วพิกัด y เนี่ยมันเคลื่อนที่หรือเปล่าถ้าพิกัด y ไม่เคลื่อนที่เนี่ยหมายแสดงว่ามันคือบล็อกตรงนี้ครับผมพิกัด y ขึ้นมา1ครับผมเราก็ใส่ไปเลย ว่าขีด1เนาะแล้วก็พิกัดตรงนี้ เราก็เดินไปเลย1 2 3มันเพิ่มมา3บล็อกครับผม เราก็ใส่ไปเลยครับผมว่าขีด3อันนี้คือแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องดูที่พิกัดของตัวเองแต่ละคนด้วยเนาะโหลดเสร็จแล้วก็ใส่ในสองตัวชื่อไปเลยเนาะแต่เหมือนเราจะ ใส่พิกัดก่อนชื่อแล้วก็ใส่โคแบบนี้ผมประมาณนี้เลยเนาะจะกดเริ่มปุ๊บ ทีนี้เนี่ยโคก็จะขึ้นมาลักษณะประมาณนี้แล้วผมเห็นปะมันไม่ได้ยากเลยเนาะวิธีการทำของผมนี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยให้เราครับผมไปทำในส่วนของตัวตรงนี้ให้หมดเลยนะผมหมายถึงว่านำ command ตรงเนี้ยไปก๊อปแล้วก็มาใส่ตรงนี้ให้หมดทุกอันนะครับผมลืมสนิทเลยหลังจากที่กดเริ่มเนี่ยไอเทมเนี่ยมันจะไหลแบบไม่มีที่สิ้นสุดครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำระบบขายที่ตรงนี้ด้วยนะ โอเคลืมบอกก่อนที่เราจะไปทำระบบขายเนี่ยเราก็ต้องมาทำการสร้าง scoreboard นะผมโดยการเข้ามาที่ช่องแชทตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ผมก็พิมพ์เลยแล้วนะว่า slash scoreboard objective add ในส่วนของตัว ที่เป็นในส่วนของตัว money ครับผม แล้วก็ dummy แบบนี้เนาะไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไร ก็ให้เราหาพื้นที่ในการวาง command นิดนึงที่มันโหลดได้ตลอดเวลาเนาะ โดยเราก็จะวางไว้สักตรงนี้ละกันเนาะทีนี้ตรงนี้ผมให้เราเข้ามานะผมตรงนี้เอ้ยไม่ต้องเข้ามาก็ได้ให้เราเข้าไปที่ช่องแชทเลยก็ได้ผมจากนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็ทำการ slash execute ในส่วนของตัว if นะครับผมif block ไม่ execute us at e ก่อนนะผมแล้วก็ตามด้วย type เท่ากับ item dot name เนี่ยมันเท่ากับอะไรซึ่ง name ในที่นี้มันคืออะไร name ในที่นี้เนี่ยก็คือ item ที่เวลาไหลมันไหลถึงตรงเนี้ยอะไรประมาณนั้นเลยเราก็ตั้งชื่อไปตาม item เลยเนาะของเราใช้เป็น block coal เนาะ นี่ก็ coal แบบนี้เนาะแล้วก็พิมพ์ไปเลยเนาะผมว่า name เท่ากับ double quote แบบนี้ผมแล้วก็ตามด้วย coal ore แบบนี้เนาะแล้วก็ทำการปิดไปครับผมแล้วก็ตามด้วยก็จะพิมพ์นะผมว่า if block ครับผมขีดขีด -1 ขีดแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นในส่วนของตัว go block จริงหรือเปล่านะผมแล้วก็ ให้ทำการรันในส่วนของตัว say hi ดูครับผมว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่า โอเคได้แล้วผมนี่เราก็จะได้คำสั่งใช้คำสั่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เรา add แล้วใช่ไหมแล้วผมก็จะทำการ ให้เงินของเราผมให้เงินในส่วนของตัว player เนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำการใช้เป็นในส่วนของตัว run นะผมหนึ่งแบบนี้นะครับผมโอเค ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ก๊อปก่อนที่เราจะออกนะเราก๊อปมาด้วยเนาะตรงนี้จะทำการเคลียร์ด้วยนะผม ปุ๊บแบบนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะทำการเคลียร์ปรับเป็นเชียนออไว้ทีตรงนี้เนี่ยก็จะทำการ QSS นะผมQ ในสองตัว item นะผม นั่น QSS แบบนี้ผมก็เป็นอันเสร็จแล้วนะเราอย่าลืมอย่าลบมั่วแบบนี้นะผมgo block go block แบบนี้ปุ๊บ โอเค item หายหรือเปล่าลองดูกันปุ๊บหายแต่ว่ามันหายไปทันทีเลยแล้วเราจะแก้ได้ยังไงปรับเป็น coordinate ครับ แค่นี้ก็จะให้เงินเราโดยที่มันไม่หายแล้วลองดูกันปุ๊บ ไม่หายก็แย่เราไม่ทำงานเลย <laughs> delay ตรงนี้เนี่ย เราก็จะแบบเป็นสัก3แล้วกันเนาะ โอเค แล้วเหมือนว่าเราลืมใส่ go block อย่าลืมใส่ go block นะครับผม แบบนี้นะปุ๊บ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้เมื่อ item เดินมาปุ๊บมันก็จะหายไปเลยนะผมแต่ว่ายังไม่เสร็จแค่นั้นนะมันยังเหลือการแสดง scoreboard ให้เรา ทำ command เซคอนของตัวแสดงตรงนี้เลยผมจากนั้นเนี่ยก็ตามด้วยในส่วนของตัว score objective นะครับไม่มี s เนาะ แล้วก็ชื่อตรงนี้เนี่ยจะต้องคั่นด้วยตัว object ก่อน object เป็นในส่วนตัว money เนาะ แล้วก็ name แล้วก็ s s แบบนี้เนาะปุ๊บปุ๊บปิดป้าย ปรับเป็น repeater objective แล้วก็ลองดูกันนี่มันนี่ก็จะได้มาเนาะเนี่ยพอเงินไหลมาปุ๊บ ใช่ไหม แต่ว่าบางทีเห็นว่า item มัน stack กันมากเวลาไหลปุ๊บมันได้แค่1ชิ้นเท่านั้นต้องให้เรานำบล็อกน้ำแข็งมาครับผม โอเค นำบล็อกน้ำแข็งมาวางไว้ตรงนี้ แบบนี้เลยแล้วก็อย่าลืมที่จะใส่รัศมีเวลา add เงินด้วยเนาะเวลาอยู่ใกล้ๆก็จะได้ตังค์อะไรประมาณนั้นเลย ลองอยู่ใกล้ๆสิปุ๊บถ้าห่างออกมาโอเคก็ได้แล้วเนาะเพื่ออะไรเวลาถ้าเกิดว่ามี demo เนี่ย demo มันก็จะ ไม่ได้ run อะไรประมาณนั้นเลยครับผมแล้วก็ตัวนี้นะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปทำให้มันหมดเลยนะผมทั้งหมดทุกอันเลยเนาะ เริ่มต้นตัวแรกเนาะตัวที่2จะเป็นสีเขียวตรงนี้ก็คือ ทำไมก็ไม่รู้โอเคทุบออกก่อนปึ๊บแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมที่จะมา save คืนทั้งหมดเลยนะครับโอเคแบบนี้ แล้วก็แบบนี้โอเคนี่แล้วก็มาวางไว้ทุกอันเลยเนาะ นี่แล้วก็วางไว้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่แล้วก็ติดป้ายด้วยเนาะว่าราคาเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ นี้เนาะเอาแล้วถามว่าแล้วเราจะทำอัปเกรดยังไงล่ะ อันนี้ก็ให้เราผมมาแปะปุ่มก่อนเนาะก่อนที่เราจะเริ่มต้นขั้นตอนการทำอัปเกรดนะครับ นี่เราก็มาแปะไว้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับผม โอเค จากนั้นเนี่ยให้เราเข้ามาที่ช่องแชทตรงนี้เนี่ยเราจะทำการสร้าง scoreboard ในส่วนของตัวเลเวลขึ้นมาเนาะ เลเวลในส่วนของตัวอะไรเราจะทำในส่วนของตัว level tycoon แบบนี้ แล้วก็ dummy นะครับผม ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ จากนั้นเนี่ยตรงนี้ครับผมครับก็จะทำการ เวลากดปุ่มเนี่ยแน่นอนว่าเราคงจะไม่วาง command ใต้นี้หรอกเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับผมดังนั้นเราก็ มาทำให้มันจบๆไปเลยเนาะที่ตรงนี้นะผมเราก็วางแยกไปเลยเนาะแล้วที่สำคัญใครที่ดูถึงตรงนี้เนี่ย map แจกนะผมสำหรับรหัสผ่านเนี่ยก็จะขึ้นไว้ให้ด้านหน้าจอตรงนี้เลย โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าถามว่าทำไมต้องแจก map เผื่อบางคนไม่เข้าใจเดี๋ยวเพราะมันยากเนาะ ทีนี้ตรงนี้ผมเราก็จะทำการให้ตรวจสอบปุ่มในสองตัวปุ่มโอ๊กเนาะ ก็ให้เราเขียนพิกัดตรงนี้ไปผมว่านี่37 -59 8 -59 87 แบบนี้ปรับเป็น repeater objective delay 5นะผม แล้วก็มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะจากนั้นเนี่ยก็ทำการนำ redstone comparator มา แล้วก็บล็อกที่สามารถนำไฟแล้วก็ redstone torch แบบนี้ผม ก็จะทำให้ไฟมันดับนะผมแบบนี้เลยเนาะแล้วก็วางขึ้นมา ประมาณนี้ แต่ว่าสังเกตว่าเวลาเราออกจากโซนปุ๊บ บางทีเนี่ยไฟมันจะติดติดดับดับๆเพราะว่าอะไรเราไม่ได้ticking area ไว้เนาะแนะนำว่าให้เรามา ticking area ส่วนตัวนี้ด้วยผมให้เราเข้ามาที่นี้แล้วก็ slash ticking area at cycle นะผม แล้วก็ตรงนี้ผมก็ทำการหนอน 3 ตัว radius 4 ชื่อแบบนี้ผมเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ <coughs> มา ticking area ที่ command ด้วยนะผมแล้วก็พิมพ์ไปเลยแล้วผมว่า slash ticking area at cycle นะผม หนอน3ตัว radius ชื่อแบบนี้ชื่ออะไรก็ได้ก็ตั้งตั้งไว้โอเค ได้ประมาณนี้เนาะเราจะใช้ไฟตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เพื่อประหยัด memory นั่นเองแบบนี้ แล้วก็วางแล้วเอ้ยไม่ต้องสิ ตัวนี้ก็ใช้เป็น scoreboard player add a level ขีด tycoon 0แบบนี้ครับผม ปรับเป็น repeater ครับผม แล้วก็ reset ไฟนิดนึง ปึ๊บ เราจะลองไปเช็คตรงนี้กัน โอเค มันจะไม่ขึ้นอยู่แล้วเนาะเราจะลองมากดปุ่มกันนะผมว่าได้หรือเปล่า คิดว่าได้ไหม กดปุ่มปุ๊บ ไม่ได้ <laughs> เรียบร้อย ใส่ run <laughs> ก็ว่าอยู่แหม run แบบนี้ปุ๊บ อ๋อคือเราไปโหลด iron ไง เราไม่ได้โหลดเลเวลอันนั้นพวกนั้นไง <laughs> ขอโทษขอโทษ ตัวนี้ก็ต้องโหลดเป็นเลเวลครับผมเลเวล ขีด 1ครับผมอ่าฮะ ใช่ปะแล้วเราก็ลองไปเช็คดูก่อนว่าตัวนี้เราเซฟไปเลเวล1ไหม เราเซฟไปเลเวล2เนาะ <laughs> ก็ว่าอยู่ขึ้นแต่บล็อกเหล็กขอโทษด้วย โดด2แบบนี้ แล้วก็ทำการกดปุ่มตัวนี้กันว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ นี่ก็ได้เงินได้เงินได้เงินกดปุ่มปึ๊บ ปึ๊บโอเคได้แล้วแต่ว่าบล็อกเนี่ยมันมีการเกยขึ้นมานิดนึงครับผมดังนั้นเนี่ยก็ไปแก้ให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วเนาะนี่ปึ๊บปึ๊บเราก็จะได้ของมาอะไรประมาณนั้นเลยเนาะ โอเคทีนี้เนี่ยยังไม่หมดแค่นั้นเนาะ คือปุ่มเนี่ยมันมีปุ่มเดียวกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยไฟตรงนี้สามารถใช้ร่วมกันได้นะผม แล้วก็ที่สำคัญแต่ว่ามันใช้ร่วมกันได้ยังไง น่าใช้ได้แค่ขอโทษ <coughs> คือมันเบลอๆนิดนึงอ่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำการก๊อปตรงนี้มานิดนึงครับผมแล้วก็ปรับเป็นเชียนออไว active ตรงนี้เนี่ยก็วางไปเนาะเราจะแก้จาก structure block ครับผมเป็นในส่วนของตัว ที่เรียกว่า score เนาะ scoreboard player add p ตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ .r เท่ากับ5ด้วยอ่ะ ตรงนี้ก็จะทำการคือการ add ในส่วนของตัว level tycoon นะผมlevel tycoon แบบนี้เนาะ เป็น2นะผมไม่ต้อง add ไม่ต้อง add เราใช้เป็นเซตดูก่อนเนาะง่ายดี เซตแบบนี้ปุ๊บ เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มาใช้ไฟร่วมกันตรงนี้ได้ครับผมนี่ใช้แยกแบบนี้เลย <laughs> โคตรอนาถอ่ะเอาจริง ซึ่งแบบที่แจกเนี่ยขอจะแจกไม่หมดแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจละเหนื่อย ปึ๊บอัปเกรดดูนี่ก็จะลักษณะประมาณนี้เลยเนาะไม่มีเสียงแล้วเนี่ย <laughs> โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วขอบคุณทุกคนมากเนาะที่ติดตามรับชมผมถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ติดตามผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแจกแค่นี้แหละผมไม่สนละ